เอ้ย นะ ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมก็ อยากจะขออภัย พวกพี่ๆ หงแดงทุกหมู่เหล่า รู้เท่าไม่ถึงการ พอแล้วเลิกแล้วไม่เอาแล้ว เลิกเอาเรื่องตารางคะแนนเอาเรื่องมองล่างเอาเรื่องมองบนเอาเรื่องอะไรเนี่ยมาคุยกันนะฮะเราจะไม่คุยกันเรื่องของอันดับในตารางพรีเมียร์ลีกนะครับเราจะผ่านๆมันไป เพราะว่าโอ้โหไปไปมามาหลังจากที่ ประสบมรสุมลูกใหญ่นะครับถาโถมเข้ามานะฮะประหนึ่งพายุอุกกาบาตถล่มหัวหงแดงเนี่ย ดูเหมือนว่าเขาจะนะฮะเขาจะฝ่าฟัน ผ่านพ้นมรสุมลูกใหญ่ลูกนั้นไปได้เรียบร้อย ไปไปมามา นะตอนนี้ลิเวอร์พูลนะครับไม่แพ้ใคร6นัดติดต่อกันและที่สำคัญครับ3เกมล่าสุด สามารถที่จะยัดเยียดความปราชัยให้กับคู่แข่งได้ทั้ง3เกมเลยทีเดียวก็พูดง่ายๆว่า นับตั้งแต่อาร์เนอร์สล็อตมีการปรับรูปแบบนะครับอัดกลางให้หนักแน่นนะครับแล้วก็เล่นแบบไม่จำเป็นต้องมีกองหน้ากึ่งปีกใช้แบ็คเติมขึ้นมาบ้างไม่เติมขึ้นมาบ้าง แล้วก็เล่นนะฮะด้วยความรัดกุมระมัดระวัง พูดง่ายๆว่า ใช้วิธีการเล่นแบบเน้นผลการแข่งขัน ลิเวอร์พูลได้รับผลการแข่งขันที่ดีคือได้รับชัยชนะทั้ง3เกมที่ปรับนะที่ปรับรูปแบบการเล่นมาใช้วิธีนี้ แล้วก็เสียประตูเนี่ยน้อยลง3เกมล่าสุด เสียแค่1ประตูโอเคแหละเกมล่าสุดที่บุกไปเชือด น้องไก่น้องไก่น้องไก่ถึงถิ่นเนี่ย มันอาจจะดูทุลักทุเลอาจจะดูหืดจับอาจจะดูแบบโอ้โห เขาเหลือ9คนยังอุตส่าห์ปล่อยให้เขาบุกกดดันจริงๆอ่ะมันเข้าใจได้นะคือ มันเป็นเรื่องของสภาพจิตใจซะมากกว่าคือสเปอร์เขาก็เล่นแบบไม่มีอะไรจะเสียลิเวอร์พูลก็พูดง่ายๆว่าหลอนนะโดนคู่แข่งยิงช่วงท้ายเกมบ่อยไงช่วงหลังเพราะฉะนั้นนะครับเวลาโดนบอมเนี่ยมันก็ออกอาการธรรมดามันก็เลยแบบรู้สึกแบบตื่นตระหนกไปแต่เดี๋ยวก็จะปรับให้ดีขึ้นได้ผมมองอย่างนี้นะอ่ะโอเคนะครับก็เห็นเลยว่าเกมรับ เหนียวแน่นขึ้นเสียประตูยากขึ้นแล้วก็ความผิดพลาดเนี่ย เริ่มที่จะลดน้อยลง นะครับก็เท่ากับว่านับตั้งแต่ พลาดท่าพ่ายแพ้ PSV Eindhoven นะถูกทีมจากฮอลแลนด์เนี่ยบุกมาเหยียบจมูกถึงถิ่นนะครับตั้งแต่ปลายเดือน พฤศจิกายนที่ผ่านมา ตลอดเดือนธันวาคมนะครับลิเวอร์พูลยังไม่รู้จักคำว่าแพ้ ยังสะกดคำว่าปราชัยเนี่ยไม่เป็นแล้วก็เข้าใจว่า ตลอดทั้งเดือนธันวาคมลิเวอร์พูลคงจะรักษาความบริสุทธิ์นะฮะไม่แพ้ใครเลยเพราะว่านัดสุดท้ายของปีนี้แล้วก็นัดสุดท้ายของเดือนธันวาคมก็คือวันเสาร์ที่27ที่จะถึงนี้นะครับ ลิเวอร์พูลเล่นในบ้าน เจอ ทีมบ๊วยของตารางอย่างวูฟ <laughs> บางคนบอกระวังระวังบ๊วยติดคอ ไม่ต้องมาระวังหรอกครับโอ้โหวูฟมันไม่เหลือสภาพแล้วบางคนบอกโอ้ยเจออาร์เซนอลเขาก็ล่ออาร์เซนอลเนี่ย ลากแทบแตกไม่ใช่ รากแทบแตกไอ้เหี้ยพูดผิดนะฮะก็มันก็เป็นบางนัดผีเข้าแต่ส่วนใหญ่ก็จะผีออกเท่ากับว่า ลิเวอร์พูลนะครับ6เกมไม่แพ้ชนะ4เสมอ2นะครับแล้วก็3เกมล่าสุดชนะติดต่อกันแถม แมตช์ต่อไปเล่นที่แอนฟิลด์เจอกับทีมบ๊วยของตารางอย่างหมาป่าไม่จำเป็นต้องกลัวบ๊วยติดคอนะครับเอาละทีนี้มาว่ากันถึงเรื่องที่ เรา ล่อซื้อทุกท่านเอาไว้นะครับเป็นหัวเรื่องของเรา คือข่าวมาแรงมากว่าเดือนมกราคมนี้ตลาดไม่ใช่ตลาดไอ้เหี้ยวันนี้เป็นเหี้ยอะไรเนี่ย ตลาดหน้าหนาวนะครับตลาดค้าการซื้อขายตัวผู้เล่นรอบ2ของฤดูกาล ก็จะเปิดนะฮะก็จะเปิดขึ้นเป็นระยะเวลาสั้นๆ1เดือนซึ่งนะครับส่วนใหญ่เนี่ยเขาไม่นิยมซื้อกันในช่วงนี้เพราะว่าเวลามันน้อยนะครับการซื้อตัวเนี่ยโอ้โหมันค่าตัวมันมโหฬารมันต้องพินิจพิจารณาอย่างละเอียดถี่ถ้วนเวลาเดือนเดียวเนี่ยบางทีมันเป็นการซื้อเพื่อแก้ปัญหาซะมากกว่าเขามีภาษาอังกฤษนะฮะซื้อในเดือน มกราคมเนี่ยเขามีคำว่า panic buy นะครับก็คือตระหนกซื้อด้วยความตื่นตระหนกเวลาเราตระหนกซื้อเนี่ย มักจะได้ของที่อาจจะแหมมันไม่ได้ดูนานมันไม่ได้พินิจพิจารณาอย่างละเอียดถี่ถ้วน บางทีตาดีได้ตาร้ายเสียอะไรแบบนี้นะครับแต่ก็ไม่เสมอไปก็มีนักเตะหลายคนที่นะครับที่หลายทีมเนี่ยซื้อมาในเดือนมกราคมแล้วกลายเป็นดีแล้วกลายเป็นว่าเอ้ยอันนี้คือการซื้อ ที่คุ้มค่าหรือเป็นการซื้อแห่งปีเอาง่ายๆไอ้บรูโน่แฟร์นันด์ของแมนยูอ่ะ นี่คือการซื้อในเดือน มกราคมนะครับเป็นการซื้อในช่วงตลาดหน้าหนาวเป็น panic buy หรือเปล่าไม่รู้แต่ซื้อในช่วงนี้แล้วเนี่ยดูดิ ถึงตอนนี้แม่งเป็นทุกอย่างให้เธอสำหรับบรูโน่นะเป็นทุกอย่างของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพราะฉะนั้นมันก็ไม่สามารถไปพูดได้ว่าเฮ้ยการซื้อเดือนมกราคม มันมีโอกาสที่จะ ผิดพลาดนะมีโอกาสที่จะเป็นการซื้อที่ล้มเหลว ลิเวอร์พูลนะครับแม้ว่าในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา แม้ว่าจะถลุง ท้องพระคลังสโมสรตัวเองเนี่ยโห ยับเยินเลยซื้อทำลายสถิติผู้เล่นค่าตัวแพงที่สุดของอังกฤษเนี่ย2รอบทั้งฟลอเรียนเวียสทั้งอเล็กซานเดอร์อีซักนะครับแล้วก็มีฟลิมปงมีเคอร์เคสนะครับแล้วก็มีเอกิติเก้อีกก็พูดง่ายๆว่า5ตัวนี้นะครับตอนนี้ณจุดนี้ยังมีแค่เอกิคนเดียวที่ดูดีที่สุดที่ดูเหมือนว่าจะสอบได้คะแนนดีที่สุดสอบผ่านที่สุดนะครับแต่ รายงานข่าวบอกยังไม่หยุดง่ายๆอย่าหยุดค่ะอย่าหยุด นะอย่าหยุดค่ะอย่าหยุดนะซอยทีทีนะ harder harder หนักๆโอ้โหล่าสุดมีข่าวกับอองตวนเซเมนโยนะครับ ดาวเตะตัวรุกนะเป็นกองหน้ากึ่งปีกทีมชาติกาหน้า ที่ฟอร์ม ร้อนแรงในช่วงต้นฤดูกาลแล้วก็ล่าสุดกลับมาร้อนแรงอีกครั้งหนึ่งนะครับของบอลหมัดนะเป็นผู้เล่นของบอลหมัดที่อยู่กับบอลหมัดมา ฤดูกาลนี้ก็ฤดูกาลที่4แล้ว อายุอานามก็โอ้โห กำลังพอดีเลยกำลังเข้าสู่ช่วง ปิดปี้ปิดเลยนะฮะกำลังเข้าสู่ช่วงกระฉูดนะก็ต้องใช้คำว่า เข้าสู่ช่วงน้ำกระฉูดแตกเบญจเพส25 ขวบอายุใช้งานยังอีกพอสมควรนะครับฤดูกาลนี้เซเมนโยเปิดฉากอย่างเร้าใจมาก8เกมแรกนะ8เกมแรกของฤดูกาลในพรีเมียร์ลีกแม่งล่อไป6ดอกเน้นๆนะ8นัดยิง6ประตูถือว่าเป็นสถิติที่ไม่เลวเลยที่ยอดเยี่ยมเลยดีกว่า แต่หลังจากนั้นครับ อยู่ดีๆก็วูบไปเช่นเดียวกับฟอร์มการเล่นของบอร์นมัธ หลังจาก8นัดแรกยิง6ประตูแม่งยิงไม่ได้แอสซิสต์ไม่ได้7เกมติดต่อกันพอยิงไม่ได้แอสซิสต์ไม่ได้7เกมติดต่อกันนะมันก็มีข่าวนะ มีข่าวมาในช่วงนั้นพอดีอ่ะเป็นช่วงประจวบเข้ามาพอดีว่าเอ้ยมีหลายทีมนะที่จ้องนะที่จ้องมองนะฮะแล้วก็ทำจมูกบานเข้าบานออกใส่เนี่ยจ้องมองไอเซเมนโยนะฮะนอกจากลิเวอร์พูลแล้วก็มีแมนยูมีแมนซิตี้โอ้โหพอไอเซเมนโยมันได้ข่าวว่ามี3ทีมใหญ่อยากจะล่อมันแม่งนะฮะอยู่ดีๆแม่งระเบิดฟอร์มขึ้นมาอีกนะก็ไปยิงที่โอลด์แทรฟฟอร์ดได้หลังจากที่ทำประตูไม่ได้มา7นัดติดต่อกันก็กลับมากระซวกตะข่ายได้อีกครั้งที่โอลด์แทรฟฟอร์ดแล้วก็เกมล่าสุดก็ยิงต่อเนื่องนะฮะเท่ากับฤดูกาลนี้อองตวนเซเมนโย กระหน่ำไปแล้ว 8 ประตูกับอีก 3 แอสซิสต์เล่นได้นะครับทั้งกองหน้ากึ่งปีกซ้ายกองหน้ากึ่งปีกขวาและบางทีอาจรวมถึงวิงแบ็กด้วยถ้าแมนยูอยากจะเอาแต่รายงานล่าสุดจากเดอะการ์เดียนก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเชื่อถือได้มากน้อยขนาดไหนเขาบอกว่าเจ้าตัวนะฮะนักเตะวัยเบญจเพสผู้นี้ตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับลิเวอร์พูลเป็นที่เรียบร้อยผมมานั่งคิดเฮ้ยไอ้ตำแหน่งที่ลิเวอร์พูลต้องการที่สุดและควรจะซื้อที่สุดในช่วงเดือนมกราคมนี้คือเซนเตอร์แบ็กนะครับเพราะว่าเห็นไหมตอนเนี้ยทั้งอีบูโกนาเต้เฟอร์จิลฟานไดฟอร์มตกลงมานะครับมีปราการหลังดาวรุ่งพุ่งขึ้นมาก็เจ็บนะเจ็บอดลงเล่น แทบจะตลอดทั้งฤดูกาลโจโกเมสก็มาได้รับบาดเจ็บอีกคนหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่เหลือเซนเตอร์แบ็กให้ใช้งานแล้วเพราะฉะนั้นนะครับเดือนมกราคมเป้าหมายอันดับแรกของพวกพี่ๆควรจะเป็นปราการหลังตัวกลางนะแล้วก็ถ้าจะเจาะให้ลึกลงไปก่อนนั้นก็น่าจะเจาะจงไปเลยว่ามาร์เกอีนี่แหละเพียงแต่ว่าลิเวอร์พูลอาจจะมองว่ามาร์เกอีถ้าไปซื้อมกราคมนี้ก็ต้องเสียเงินเสียทองอีกนะอาจจะโดนอีก30กว่าล้านปอนด์เพราะฉะนั้นรอจบฤดูกาลแล้วมาวัดกันเลยดีกว่ามาเอาฟรีกันเลยดีกว่าอะไรแบบนั้นนะข่าวกับเซนเตอร์แบ็กมันก็เลยไม่ได้รุนแรงอะไรมากมายนะครับมันก็ไป เจาะไปที่เรื่องของเซเมนโยซะมากกว่าซึ่งก็ถือว่ามันพอมีเหตุมีผลที่จะเอาเซเมนโยนะครับเพราะว่าอย่างที่เห็นลิเวอร์พูลปล่อยตัวลุยดีอาร์สไปนะครับแล้วก็แหมทางซ้ายนี่ <laughs> ใช้ โคดี้คักโปนะฮะบุตรแห่งอาร์เนอร์สล็อตไปก่อนมันก็ดีบ้างไม่ดีบ้างแต่ดูเหมือนว่า กองเชียร์นะฮะหรือ พวกพี่ๆเด็กหงเนี่ยจะไม่ค่อยสบอารมณ์กับโคดี้คักโปสักเท่าไหร่ในขณะเดียวกันโมซาร่านะครับตอนนี้ก็ เข้าสู่ช่วงขาลงแบบเต็มตัว นะช่วงขาลงแบบเต็มตัวแล้วก็อายุ นะอายุก็มากแล้ว33แล้วเพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีตัวตายตัวแทนนะครับก็เขาก็เล็งมาที่เซเมนโยนี่แหละแม้ว่าในทีมจะมีทั้งเจ้าหนูริโอเอ็นกูโมอาอันนี้ก็ยังถือว่าดิบไปยังต้องประคบประหงมกันไปก่อนนะยังต้องฟูมฟักกันไปก่อนอีกคนหนึ่งที่เป็นกองหน้ากึ่งปีกก็คือ เฟเดริโกเคียซ่า ก็ดูเหมือนว่า เหมือนอยู่นอกสายตาผู้จัดการทีมอะนะดูเหมือนแบบ มันอาร์เนอร์สล็อตเขาไม่ค่อยชอบใช้งาน เฟดเอ็กซ์สักเท่าไหร่ทั้งที่กองเชียร์เนี่ยโอ้สนับสนุนเต็มที่อยากให้ เคียซ่าเนี่ยลงตัวจริงด้วยซ้ำนะครับแต่อาร์เนอร์สล็อตไม่ได้คิดแบบนั้นก็เหมือนจะถูกแบบ มองข้ามความสามารถนะครับนะก็เพราะฉะนั้น ข่าวกับอองตวนเซเมนโยมันก็เลย ค่อนข้าง แรงนะครับค่าตัวก็ตกอยู่ที่ประมาณ65ล้านปอนด์อาจจะมีคนสงสัยโอ้โหเฮ้ย ซัมเมอร์ที่ผ่านมา ลิเวอร์พูลนี่ถลุงนะอย่างที่ผมพูดไปเนี่ยอย่าใช้คำว่าถลุงใช้คำว่าเอาไดนาไมต์เนี่ยไปวางไว้ในท้องพระคลังของตัวเองดีกว่า คือมันแบบใช้เงินไปเยอะมากนะฮะวอดวายไปเนี่ยโอ้โห เท่าไหร่อ่ะลองนึกดูดิ เวียสก็116นะฮะ อิซักก็125เอกิติเก้ก็ล่อไปเท่าไหร่60กว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยโดนรวมๆ500ล้านแต่บางคนเนี่ยหลงลืมว่าลิเวอร์พูลขายได้เยอะเหมือนกัน นะครับขายได้เยอะเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเหมือนกับใช้ไปไม่เท่าไหร่ไม่กี่ร้อยไม่ถึง500ด้วยซ้ำพอหักลบกันแล้วเนี่ยเพราะฉะนั้นยังพอมีเงินเหลืออยู่อีกเยอะ ต้องใช้คำว่าเยอะเลยแล้วกันนะครับแล้วก็ถ้าซื้อเซเมนโยมาเนี่ยไอ้เรื่องเจ้าตัวอยากมาเปล่าตัดทิ้งไม่ได้เลยนะเขาอยู่บอร์นมัธเขาย่อมอยากมาอยู่กับทีมที่ใหญ่ขึ้นทีมที่มีลุ้นนะที่จะประสบความสำเร็จทีมที่ได้เล่นใน ฟุตบอลยุโรปนะถ้วยใหญ่อย่างยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็ดูแล้วแมนยูก็ คือแมนยูอะ ถ้าจะเอามาก็คงจะเอามาเล่นเป็นวิงแบ็กซ้าย ไม่ได้เอามาเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกเพราะว่ามีทั้งเอมเบอร์โมมีทั้งคุนย่า มีเมสันเมาส์อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเซเมนโยจะไปแมนซิตี้โอ้โหตอนนี้ทีมเขาลงตัวอยู่ มีไรยันแชกีอยู่แล้วมี ถ้าเอากองหน้ากึ่งปีกใช่ไหมมีโอ้โหไอเชเรมี่โดกูฟิลโฟเดนอะไรแบบเนี้ย เพราะฉะนั้น มัน ก็ตีความได้นะครับว่า ถ้าต้องย้ายอ่ะ สงสัย นะฮะสงสัย สถานีต่อไป น่าจะเป็นแอนฟิน <laughs> โอ้ช่วงนี้แม่งไม่แพ้ใครมา6นัดชนะ3นัดรวดนะปี ทิ้งกันไปเลยนะก็ <laughs> ไม่เอาแล้วเลิกแล้วพอแล้วกับการลงตารางคะแนน <laughs> ขออภัยจริงๆ